ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับลำไยไหทองคำโดนวุ้นเส้นสุขุมวิท 11 เจ้าของวลีเด็ดบอกว่าขอความร่วมมือนะคะขอความร่วมมือนะคะโดนวุ้นเส้นวีนหนักอุ้ยลำไยค่ะลูกอย่ามั่นค่ะลูกนี่คือวุ้นเส้นว่าวพี่น้องครับผมหลายเพจดังนะฮะเพราะว่าจะเป็นอีซอขยี้ข่าวเจม้อย108อีกหลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมออกมาเว้าเลยบอกว่าจังซี่เดี๋ยวก่อนเด้อวุ้นเส้นเด้อดังยังไม่นานแสงมาได้ไม่นานแล้วก็คงจะดับสนิทนี่คือหลายเพจดังออกมาตีข่าวพี่น้องครับผมหลังจากนั้นนะฮะวุ้นเส้นก็ออกมากราบขอโทษจากอีลำไยกลายเป็นคุณลำไยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่น้องครับผมโดนทัวร์ลงยับเลยและที่สำคัญฝากถึงวิงวอนถึงพี่พจน์อานนท์ทำสิทำสิหอแต๋วแตกแหกลำไยให้วุ้นเส้นเล่นวาซานเรื่องเล่าเป็นแบบไหนปะจิระเล่นจิระเล่ามาสีเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับหนุ่มจิระนะครับพี่น้องครับหนุ่มจิระต้องบอกเลยว่าเรื่องเล่านี่นะฮะบู๊หลายเพจหลายสื่อทั้งสื่อออนไลน์ทั้งสื่อนั่นนี่โน่นเล่นกันหมดเพื่ออย่างพี่น้องครับผมตีข้าวให้หนัก ทุกคนบอกว่าอย่ามั่นเกินค่ะสุดท้ายไม่แน่ใจว่าลำไยมันหรือว่าผู้ใดมันกันแน่พี่น้องครับแต่ว่าบัดที่นี่นะฮะหนุ่มจิระเอาทุกๆเรื่องเล่าของทุกๆสื่อเนี่ยมาเว้าสู่ฟังพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะเพิ่นได้เว้ากันเพิ่นได้โซกันคอยกันมาเว้าตามได้พี่น้องครับผมก็ถือว่าซ่าแน่จักหน่อยล่ะพี่น้องครับแต่ว่าอยากรู้ให้พระเจ้าได้เห็นทุกมุมทุกมิติว่าเป็นจังใดนะพี่น้องนะเริ่มต้นแบบนี้เลยนะครับผมจากอีซอขยี้ข่าวเลย อีซอขยี้ข่าวพี่น้องครับผมขยี้คักขยี้แน่บอกว่า วุ้นเส้นเจ้าแม่ห้ามทับวีนฉ่ำ วีนจังใดล่ะพี่น้องครับผมเอาอันดับแรกไปเมืองบรรยากาศก่อนว่าวีนลำไยแค่ใดวีนลำไยปั่นใดหนูลำไยค่ะลูกอย่ามั่นค่ะอย่ามั่นค่ะลองไปเมืองพี่น้องครับผม
ลำไย ลูก หนูลูก
ใจเย็น
ทุกคนเข้ามารอดูหนู
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
หนูลูกหนูอย่ามัน บางทีหนูอย่ามันลูก บางทีหนูมันเกิน หนูมันเกินเบอร์ลูก
เปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุด
ฉันนะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกร้อยล้านนะลูก
อ๋อ
อีลำไย มึงมาคุยกับแม่ก่อนลูกแม่คุยกับมึงดีๆ
น้องเปลี่ยนชุดก่อนน้อง
เขาเปลี่ยนชุดอยู่ครับเขาแสดงอยู่ครับ
ลำไยลูกบางทีลูกคุยกับแม่บ้าง นะลูกเนาะ ฮัลโหลลูกแม่ไม่ใช่อีแก้วอีกาไก่กาละเล่ฮัลโหลลูก
เขาเปลี่ยนชุดอยู่ครับเขาเปลี่ยนชุดอยู่ครับ
บางทีมันตลกอะลูก จากสวยกลายเป็นตลกอะลูก
บัตรที่นี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยได้เมืองคลิปแล้วบอพ่อเห็นบรรยากาศแล้วบอเจ๊มอย108นะฮะกับมาบอกต่อมาสู่ตะวันเหตุการณ์นั้นคืออีหยังพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าจังสี่นะครับยามศึกเรารบยามสงบเราตีกันเอง คือไง เหตุการณ์ก็คือว่าลำไยไหทองคำไปโชว์ในร้านดังแห่งหนึ่งย่านเตาปูนเขารู้จักร้านอยู่ร้านพี่น้องครับผมหนึ่งในทัพกระเทยผ่านศึกอย่างแม่วุ้นเส้นสุขุมวิท11ผู้ชอบขยิบตาชีชอบมาดื่มมาดริงก์ณร้านนี้แล้วมีซีนได้ขึ้นไปบนเวทียิ่งตอนมีกระแสณร้านก็ให้ขึ้นฉ่ำเลยเพื่อสร้างความสนุกสนานแมนเคยเห็นอยู่พี่น้องครับเคยเห็นคลิปอยู่หลังๆมานี่ล่าเนี่ยก็คือพอวุ้นเส้นไปปุ๊บกระแสมีช่วงรับเชิญวุ้นเส้นวุ้นเส้นก็รู้สึกว่าเจ้าของในพื้นที่นั่นนี่โน่นคุณแม่วุ้นเส้นก็จะขึ้นไปอยู่เรื่อยๆพี่น้องครับผม แต่วันนั้นลำไยไหทองคำต้องมาโชว์สุดท้ายแม่วุ้นเส้นเลยขอขึ้นไปแจมแต่เจ้าของร้านไม่ให้ เสียตังค์จ้างลำไยก็อยากให้คนดูแบบเต็มอิ่ม และใช่ค่ะ แม่วุ้นเส้นน่าจะดื่มดิ้งเยอะเกินไปวันนั้นก็เลยทำให้ไม่มีซีนกู้ด่ากราดทีมงานเจ้าของร้านลามยันไปถึงลำไยอย่ามั่นค่ะอย่ามั่นค่ะลูกแม่ประกาศสักดาเลยว่ารู้ไหมฉันเป็นใครนี่คือนักแสดงจากหนังร้อยล้าน บางทีก็คุยกับแม่บ้าง ฮัลโหลลูก แม่ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่อย่ามั่นอย่ามั่นไข่อีลำไย นี่ ลำไยก็ถามว่า ลำไยตอบกลับมาว่า ลำไยผิดอะไรอ่ะ ขออนุญาตทีมลำไยเพราะรักแดนเซอร์ผู้ชายมาก อีพิมพ์เมียแดนเซอร์ลำไยอันนี้คืออีเจมอยพูดเอง อีหยังบ่เข้าใจพี่น้องครับผม ยังบ่จบยังบ่หมดแค่นี้พี่น้องครับผมยังบ่หมดแค่นี้นะฮะบัตรที่นี่นะครับผม นี่ อันนี้ดีกว่า อีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถาบันเทิง แม่ทุกสถานบันเทิงพี่น้องครับบอกว่าพี่กระเทยดังยังไม่ถึงเดือนเลยพี่วุ้นเส้นขอความร่วมมือสุขุมวิท11นะเมื่อคืนทำไมไปออกลูกเกเรซะเองล่ะด่ากราดลำไยไหทองคำว่าอย่ามั่นพยายามขึ้นไปบนเวทีแสดงอวดอ้างว่าเล่นหนังร้อยล้านด่าเจ้าของร้านอีกเหตุเพราะไม่มีซีนบนเวทีและเมาก็ได้เหรอพี่จ้าพี่จ๋านี่อันนี้อีกี้ออกมาบอกพี่น้องครับผมบัตรที่นี่นะฮะ ล่าสุดเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยก็เลยมีคำขอโทษนะฮะจาก คุณแม่วุ้นเส้นนะฮะออกมาขอโทษเลยเป็นจังใดแนวใดนะครับผม อันนี้ก็ คุณแม่ วุ้นเส้นออกมาเว้าออกมาขอโทษแล้วพี่น้องครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนาะนี่อีกี่อีซอนะอีซอขยี้ข่าวสักนิดนึงกันแล้วกันพี่น้องครับ อีซอบอกว่านางเอกหนังร้อยล้านวีนฉ่ำแม่ทัพห้ามศึกกระเทยที่สุขุมวิท11โวยวายหน้างานคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำซึ่งพฤติกรรมมาจากภัยความมั่นคงแสงมาได้ไม่นานแล้วก็คงดับสนิทวาสันนี่คืออีซอขยี้ข่าวนะครับและจากนั้นอีซอก็ได้บอกว่าวุ้นเส้นนางเอกหนังร้อยล้านแถลงขอโทษหลังวีนฉ่ำเมาไม่รู้เรื่อง
วุ้นเส้นตื่นมานะคะวุ้นเส้นยังตกใจกับคลิปที่ออกไปเมื่อคืนนะคะเพราะว่าเมื่อคืน วุ้นเส้นได้เมามากมีการกินเหล้ามีการมอมเหล้ากันเมาเหล้ากินเหล้าหนักมากเมามากค่ะอันดับแรกก่อนอื่นเลยสิ่งที่วุ้นเส้นเห็นในคลิปวันนี้วุ้นเส้นต้องขอโทษด้วยนะคะกราบขอโทษคุณลำไยและขอโทษแฟนคลับคุณลำไยทุกท่านด้วยนะคะรวมไปถึงขอโทษทีมงานของคุณลำไยด้วยนะคะเพราะว่า เมื่อคืนที่วุ้นเส้นได้ด่าหรือได้ว่าให้คุณลำไยไปวุ้นเส้นเมามากจริงๆค่ะจนทำให้ขาดสติจนทำให้ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยค่ะจนวุ้นเส้นกลับมาถึงบ้าน วุ้นเส้นก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่ากลับบ้านมาได้ยังไง อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษทุกคนด้วยจริงๆค่ะ
อ่ะโอเค แต่สุดท้ายพี่น้องครับผมกะ บอกตรงๆแล้วไปนั่งอ่านไล่ๆอ่านคอมเมนต์ไล่ๆอ่านการแสดงความคิดเห็น สุดท้ายทัวร์ลงที่คุณแม่วุ้นเส้น กะเป็นประเด็นเดียวๆกันนั่นแหละพี่น้องครับผมเรื่องของการที่แบบว่า ตอนนี้ใครกันแน่ที่มั่นผู้ใดกันแน่ที่มั่นหลายคนถามมาชาวเน็ตก็ถามมานะครับผมแล้วก็แม่วุ้นเส้นก็ว่าขอโทษแล้วก็ตามนั้นเลยเชื่อไม่เชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับแต่ปิดท้ายเนี่ยกันแล้วกันนะฮะจากล่า บอกว่าทั้งสี่พี่พศคะ หอแต๋วแตกแหกลำไยเป็นภาค11นัดกองพรุ่งนี้เลยไหมคะแม่วุ้นเส้นเป็นกระแสแล้วค่ะชีคงชื่นชอบลำไยไหทองคำขั้น ออกอาการคลั่งศิลปินทีเดียวภาค11ต้องเข้าแล้วนะคะแม่วุ้นเส้นชีเคลม100 ล้านนะคะ นี่ ใครชอบ อ่ะโอเคพี่น้องครับผมนี่คือ เรื่องเล่ามุมต่างๆที่เกิดขึ้นเอามาเว่าสู่ฟังแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้มีออกมาจากปากลำไยไหทองคำเลยดีกว่าซึ่งลำไย ไม่ต้องมาตอบอะไร ลำไยไม่ต้องออกมาพูดอะไรเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวอย่างกับลำไยเลยไม่ต้องไปตอบสื่อด้วย ไม่ต้องสร้างประเด็นต่อไม่ต้องสร้างกระแสต่ออันนี้ข่อยบอกเลยนะครับผมจากปากข่อยเอง เขาว่ามันเกิดขึ้นแค่นี้ข่อยก็เล่าข่าวแค่นี้ จากวุ้นเส้นวีนลำไยวุ้นเส้นออกมาขอโทษ ทัวร์ก็ลงที่วุ้นเส้น เพจต่างๆ ก็ออกมาว่าออกมาแซวออกมาจิกออกมานั่นนี่โน่นนี่คือจบแค่นี้ เรื่องราวมันจบแค่นี้วุ้นเส้นจบแล้วลำไยอย่าต่อความยาวสาวความยืดลำไยอย่าต่อความยาวสาวความยืด จบข่าวไว้แค่นี้ พี่น้องครับผมนี่คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ อุ๊ย อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกัน ติดตามช่องจิระเล่นด้วย สวัสดีอีกรอบหนึ่งอย่ามั่นค่ะ